วันนี้เราจะไปไหนกันเอ่ยคะ
วันนี้นะคะ เพื่อนปลุกไปที่สำเพ็งกลางวันนะคะ เราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง เราไม่ไปนานแล้ว เสียงเราหายนะคะ ไม่รู้เป็นไรโอ้ย เสียงเหมือนผู้ชายเลย ผลสำรวจพบว่าการตรวจโควิด ก็คือเรา
วันนี้เราจะไปไหนกันเอ่ยคะ
วันนี้นะคะ เพื่อนปลุกไปที่สำเพ็งกลางวันนะคะ เราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง เราไม่ไปนานแล้ว เจอกันที่สำเพ็งกลางวันนะคะ เสียงเราหายนะคะ ไม่รู้เป็นไรโอ้ย เสียงเหมือนผู้ชายเลย แล้วเนี่ย <coughs> เดี๋ยวจะไปตรวจโควิดกันนะคะ ว่าเรา จะรอดหรือล่วงไปถึง จะรอดไปถึงซีซั่นเจ็ดแปดหรือเปล่า ไปค่ะ ผลสำรวจพบว่าการตรวจโควิด ก็คือเราไม่เป็นโควิดนะคะ นี่ เราก็แค่นอนดึก แล้วก็เสียงหาย มา นี่นะคะ เราก็อยู่กันที่ เอ็ม บี เค นะคะ เรามาทำพาสปอร์ตนะคะ ทำเป็นตู้นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่เขาบอกว่าทำในสามนาที แล้วก็เราสามารถถ่ายรูปได้ตามที่เรา ต้องการจนกว่าเราจะพอใจ ไปค่ะ ขึ้นตึกกัน
ที่ต้องเตรียมมานะคะ ก็คือบัตรประชาชนแล้วก็พาสปอร์ตเล่มเก่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูปเราจะน่ายักไหม ผมมาด้วย
วันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ รอคิวประมาณ เก้าสิบสี่ คิว สามนาทีไม่มีอยู่จริง แสดงว่า สามนาทีคือการเข้าไปถ่ายนะคะ แล้วก็พาสปอร์ต อันนี้เล่มเก่านะ เล่มใหม่จะส่งทางไปรษณีย์เท่านั้นนะคะ เรากำลังจะไป
สำเพ็งค่ะ
ที่หลังวะ อุ้ยเยอะนะ เข้ากระดับไม่ทันนะ
อืมเอาอะไรมาทำตรงนี้ไฟฟ้าแรงสูง
ในที่สุดเราก็มาถึงสำเพ็งกันแล้วนะคะ
เราอยู่สำเพ็งนะคะ ดูกระเป๋าเลย นี่เยอะดูสภาพนะคะ ตอนนี้เรามาซื้ออะไรคะ
ตอนนี้เรามาตามหาแมสค่ะ
ค่ะ อุตส่าห์แขกมาซื้อแมสที่สำเพ็งรองเท้าสวยนะ ต้องซื้อเลยว่ะ
เขาจะเลิกใส่แมสแต่เราตามหาแมสกันค่ะ
อันนี้ก็มีที่วัดออกซิเจนในเลือดนะคะ แล้วก็ขวดน้ำกระเป๋า มีของทุกอย่างเลยชุดชั้นใน บลาบลาบลา ลูกปัดนะคะ เอาไปถวายแก้บนพระพิฆเนศนะคะ สำหรับวันนี้ร่างกายเมย์ไม่ไหวจริงๆนะคะ ขอนั่งรอแล้วก็เฝ้าของแทน ไปแล้วนะ บ๊ายบาย